กวาดบ้านเองทุกวันคงไม่ไหวแล้วครับ ถ้าอยากบ้านสะอาดตลอดเวลา โดยไม่ต้องเปลืองเวลาทำเอง เครื่องนี้คือคำตอบครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น Tefal Explorer Series หกสิบ ที่มาครบทั้งปัด กวาด ดูด ถู ในเครื่องเดียวครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น Tefal Explorer Series หกสิบ เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบบ โฟร์ in วัน ที่เรียกได้ว่าเล็กกระทัดรัดที่สุดของแบรนด์ Tefal ในกล่องจะประกอบไปด้วยตัวเครื่อง ฝาปิด และผ้าถูไมโครไฟเบอร์ สอง ผืน แท่นชาร์จ แปรงทำความสะอาด และคู่มือ ดีไซน์ของตัวเครื่องกระทัดรัดมากๆ ด้วยเส้นผ่านศูนย์กลางที่ สามสิบสอง เซนติเมตร และบางเพียง หก เซนติเมตรเท่านั้น ทำให้สามารถทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างทั่วถึง ครอบคลุมพื้นที่สูงสุด เก้าสิบ ตารางเมตรเลยทีเดียวครับ ด้านในมีถังเก็บฝุ่นปริมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตร ที่สามารถถอดทำความสะอาดได้ พร้อมตัวกรอง เฮปา ที่จะกรองฝุ่นด้วยความละเอียดสูง มั่นใจในเรื่องของความสะอาดได้เลยฮะ เครื่องนี้ใช้เทคโนโลยีไจโร และเซ็นเซอร์อินฟราเรดในการนำทาง สามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ และเราสามารถที่จะควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน Tefal Robot ได้ โดยจะมีโหมดนำทางทั้งหมด สาม โหมดครับ โหมด Methodical จะทำความสะอาดรอบๆห้องของเรา โหมด Sport ทำความสะอาดเฉพาะจุดในพื้นที่ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เมตร และโหมดสุดท้าย Wall Follow ที่จะทำความสะอาดตามแนวผนังของห้อง นอกจากนี้เรายังสามารถตั้งเวลาในการทำความสะอาดและดู Cleaning Report จากแอปแบบนี้ได้อีกด้วยครับ ตัวนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ป้องกันการตกจากที่สูง ส่วนใครที่กังวลเรื่องเสียงนะครับ เครื่องนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีเสียงเงียบ เมื่อใช้งานในโหมด Eco รับรองว่าไม่กวนเวลาพักผ่อนของคุณแน่นอน เรามาดูวิธีการทำงานของเครื่องนี้กันครับ เครื่องนี้จะทำงานแบบ โฟร์ in วัน คือปัด กวาด ดูด ถู เริ่มจากการปัดเศษฝุ่นด้วยแปรงจากด้านหน้า และจะถูกกวาดด้วยแปรงกลาง และดูดเข้าสู่ตัวเครื่อง จากนั้นจะมีส่วนท้ายสำหรับถูเพื่อทำความสะอาดอีกครั้ง เราไปทดลองใช้จริงกันครับ เป็นไงฮะ ต้องบอกเลยว่าสามารถทำความสะอาดได้ดีมากๆครับ ถ้าบ้านไหนมีพรมก็ไม่ต้องห่วงครับ ขึ้นได้สบายๆ ในเรื่องของแบตเตอรี่ สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง เก้าสิบ นาที และแน่นอนฮะ รุ่นนี้สามารถกลับมาชาร์จแบตเตอรี่เองได้เมื่อแบตเตอรี่ต่ำ และสุดท้าย Tefal Explorer Series หกสิบ มาพร้อมรับประกันคุณภาพการผลิต สอง ปี และมีอะไหล่ให้เปลี่ยน หรือซ่อมนานถึง สิบ ปีนะครับ เรียกได้ว่าซื้อทีเดียวใช้งานกันได้ยาวๆเลยฮะ สรุปความดีงามของหุ่นยนต์ดูดฝุ่น Tefal Explorer Series หกสิบ Shopee ว่าดีครับ เครื่องเล็กกระทัดรัด เข้าถึงบริเวณที่แคบๆได้ดี ไม่เปลืองเวลาในการทำความสะอาดด้วยตัวเอง เหมาะสำหรับคนเลี้ยงสัตว์มากๆ ส่วนข้อสังเกตก็คือ ควรเปลี่ยนตัวกรองบ่อยๆ เพื่อความสะอาด บอกเลยนะครับว่าการมีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยจะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นแน่นอน ที่สำคัญพบกับโปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน ถึงวันที่ สิบ กันยายนนี้ใน Tefal Brand of the Day ราคาพิเศษเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมโค้ด on top พิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สองพันแปดร้อย บาท ราคาดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วครับสำหรับใครที่สนใจเราแนบลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้คลิปให้แล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Shopee Thailand ของเราด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ